สวัสดียามเย็นนะครับ ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขตพื้นที่นะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ วันนี้ออกมาดู ชาวบ้านที่เขา วางเบ็ดกันนะว่าใส่เบ็ดในทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันมาประมาณ
ฝนก็ตก
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ตกแบบวิ่งๆนะครับ ก็ เติมกับเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่า น้ำยังต้องการอีกนะครับ ได้อีกอยู่นะครับนี่ ปริมาณน้ำในคันแทนานะ ให้ดูเลยครับน้ำก็พอใส่เบ็ดได้นะครับ นี่ยังดีนะมาเมื่อวานมาเติมให้ก็ได้ใส่เบ็ดนะครับ ปกติก็จะไม่มีน้ำขังแบบนี้นะครับ มันยังไม่ทั่วนะครับ ตรงนาสูงๆก็ ยังไม่มีน้ำ นะครับ ยามเย็นๆนะครับ วันนี้พามา สัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศหลังฝนตก ตอนประมาณ 5 โมงเย็นที่ศรีสะเกษนะครับ ถือว่าเมื่อเช้าก็เก็บบรรยากาศช่วงนี้ไปฝาก
จากทุ่งนา
ท่านผู้ชมนะครับ ที่นึกถึงบรรยากาศในทุ่งนาแล้วก็ได้ผ่อนคลายนะครับ ได้ชมคลิป ทาง เพจและช่องนิคมออนทัวร์นะครับ ไปดู ใส่เบ็ดกันนะครับ มีกี่เจ้าตอนนี้
ใส่ไว้
นะครับ แล้วก็จะมา เขาเรียกมายามเนาะ แล้วก็จะมายามเบ็ดอีกช่วงประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับ แล้วก็เช้านะครับแต่ถ้าใครเฝ้าอยู่ก็ยามได้ตลอดจนถึง 4-5 ทุ่มนะครับ ถ้าปลามันกินเบ็ดนะครับ เบ็ดก็เบ็ดคันไม้ไผ่นะจากภูมิปัญญาที่ทำขึ้นเองนะครับ
เป็นเบ็ด
สมัยผมเด็กๆก็ผมก็ใส่แบบนี้แหละครับ บรรยากาศ เดินในคันแทนานะครับ ทางน้ำแบบนี้นะครับ ถ้ามาน้ำมาเยอะเขาจะแขไม้ไผ่แล้วก็จะใส่ตรงกัน นะครับ เนี่ยเขาเรียกปองน้ำไหลนะครับ เพื่อระบายน้ำ จากอีกแปลงหนึ่งไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ ในทุ่งนานะครับ พอมีน้ำนะครับ วันนี้ก็เลยได้เดินออกมา เป็นครั้งแรกที่มา ดูการหาอยู่หากินแบบวิถีเก่าๆนะครับ ปีนี้ก็เพิ่งได้ออกมานาในช่วงฤดูเย็นๆที่มาดูการใส่เบ็ดนะครับ นี่ก็ข้าม ปองน้ำครับปองน้ำนะ กำลังใส่เบ็ดอยู่ที่ผมในหมู่บ้านนะครับนี่ เบ็ดเพื่อนครับเบ็ดเก่าเลยนี่เก็บไว้เมื่อ น่าจะเป็นปีที่แล้วแล้วครับนี่ นาใส่นาตัวเองนะครับนี่ ใส่ในนาตัวเองโอ้คันนา บรรยากาศ ต้องใส่คู่กันอย่างนี้มันถึงจะจำได้นะครับนี่ มันก็จะไม่เหมือน เราใส่ในนาดำเหมือนแต่ก่อนนะมันจะโรคกว่า นั่นเป็นนาหวานนะครับ สมัยก่อนก็เยอะแยะนะครับปลาเดี๋ยวนี้ก็ลดน้อยถอยลงนะครับ ไม่รู้มันไปไหนหมดนะครับ เหยื่อยัง เหยื่อขี้กระเดือนนะครับ โอ้ ใส่กระเดือนอันนี้คือเขาบ่นี่ กระเดือนแข็งๆไหม
บ่ เปลี่ยนบ้าน
ทะเบียนบ้าน
แรงคนแล้วเนาะ
มือแรงนะครับ ให้น้ำห้องมันแห้งหลายอยู่บ่มีไฟอยู่บ่อยู่นี่
กันนั่นเด้ไฟตัว
นี่มันใส่เบ็ดครับ เบ็ด30 คันนะครับ โอ้ไหนบรรยากาศได้ครับนี่ ตะกี้ก็ใส่เบ็ดด้วยกันกับเพิ่นนี่แหละครับแต่น้อยๆแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ไทยก่อน ก็กลับมาอยู่บ้านก่อนนะครับนี่ ซาออกซาออก มันบ่คือสมัยเฮาดำนาตะกี้เนาะ มันหกกว่านี่ อีกกระเดือนครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ คุณพี่ลังสเบ็ดเพิ่นใส่นี่ไปเรื่อยๆสิเบิดตัวนี้ ทางเดียวนะครับใส่สองฝั่งเลยเรียงกัน เดี๋ยวไปดูน้ำฝายไม่ยากจังม่วงมือแรง
โอ้2 ทุ่มกว่าๆเลยเนาะ
โอ้2 ทุ่มกว่าๆเพิ่นว่าเอา เพิ่นกำลังใส่ครับนี่เอาสิแล้วแล้วครับนี่อันนี้กับมาชมบรรยากาศเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดนะครับ นี่วิธีการใส่นะครับ โอ้ ก็บ่เห็นเราจะเถื่อสามิต มา
ค่อยได้มา
บ่
มาก็มาตอนเช้า
เอาใส่ เอาละครับ ก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ จนหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะ ที่ไม่ค่อยได้มานะครับเคยแต่ผ่านถนนที่ผมเดินมาอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นแต่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ประมาณ200 เมตรนะครับเดินเข้ามาจาก ถนนใหญ่นะครับ เราไปดู ฝายกันนะครับฝาย ชะลอน้ำนะครับว่ามีน้ำเยอะขนาดไหนนะครับถือว่ามาดูการใส่เบ็ดแล้วก็มาดูน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากฝนตกมาช่วงประมาณบ่าย4 โมงนะครับบ่าย4 โมงเย็นนะครับหรือว่า 16.00 น.นะครับ เราต้องพูดเป็น อะไรนะเวลาที่มันเป็นทางการหน่อย <laughs> บางคนก็ว่า6 โมง4 โมงคืออะไรให้มันมีเย็นด้วยเอา ให้เข้าใจตรงกันนะครับ คันแท่ครับปองคันแท่ ไปเราไปดูน้ำกัน อากาศดีนะครับเบาๆเวลาเราเดินมาอย่างเงี้ยมันจะ สดชื่นนะครับ จะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับฝายชะลอน้ำนะครับ ก็มีอยู่ตรงนาหัวนาผมก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงคลองอีสานเขียวแต่นี่คลอง ก็มีสะพานข้ามฝั่งไปด้วยโอ้ไม่เคยมาครั้งแรกที่ไม่เคย เห็นฝายนี้นะครับ นี่ ก็ยังไม่เยอะนะครับน้ำ ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ น้ำบ่ทันมาถึงล้นฮ่องเลยครับ บ้านผมเอิ้นฮ่องเนาะ นี่ครับ หญ้าหกครับ เลยบรรยากาศเลยได้ประมาณนี้ครับ โอ้ ชมบรรยากาศยามเย็นกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผม ถ่ายทำให้ดูตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เพราะว่าอากาศมันดีก็อยากพาท่านผู้ชมมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย จักหลังลุง ใส่เบ็ดจักหลัง โอ้ ซ้ำจอยตัวดิ ซ้ำหมอจอยตัวนี่ เออ เพิ่นใส่ 30 หลังคือกัน
30 กว่าหลัง
ใส่ซุมื้อบ่ ได้บ่เมื่อวาน
บ่ได้ใส่เมื่อวาน
บ่
โอ้โห มันเลยค่ำ
นี่ครับ เพื่อเพิ่นถามมาเปลี่ยนเหยื่อที่บ้านนี่
เออ จักหน่อยพอดี
เหยื่อขี้กะโหลย 2-3 ทุ่มเนาะลุงเนาะ
เออ 2 ทุ่ม
บรรยากาศนะครับ นี่เซียนหากินสมัยเก่าเลยครับนี่ หาปูหาปลาน้ำนั่นนะครับ นี่มาพ้อเซียนเลย นี่ครับ นี่เพิ่นใส่คันเดียวเลยมั้งนี่ โอ้ ครับ บรรยากาศดี ว่า โอ้ ค่ำก่อนบ่
ใส่นั่น โง่ไปหั่น โง่หั่น
บ่ เบ็ดจักคันทั้งเบิด มีทั้งเบิด 100 บ่
หลังเอ้ย บ่ได้ใส่หลาย
บ่ มีหลายกว่านั้นอยู่ไหมเบ็ด
โอ้ย เบ็ดมีเป็นร้อย
บ่ โอ้ เอาส่ำนี้พอ
มันเมือกก็เลยใส่ส่ำนี้
มันเมือกมันแฉะนะครับ
พอได้กิน
ครับ พอได้กิน
ฝนตก ฝนตก
ปลายังหลายช่วงนี้
มันปลาค่อปลาดุกเฮานี่แหละ
โอ้ ปลาค่อปลาดุกเนี่ยครับ ได้อยู่เนาะ ปลาเข็งใหญ่บ่
ปลาเข็งก็มันได้ตัวเก่าใหญ่แล้ว ตัวส่ำ 3 นิ้ว
โอ้ ครับ ครับ
ว่าใส่เบ็ดใหญ่เบ็ดน้อยเฮาบ่ใส่
ครับ ครับ นี่ครับ
พุ้นละ จักหน่อยพุ้นละสิได้ออกมา
จักหน่อยประมาณทุ่ม 2 ทุ่มครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ พ้อพี่พ้อน้องในการทำมาหาอยู่หากิน
มันมีเบ็ดลงไปได้เบิดที่
โอ้โห ลงไปท่งพุ้นเลยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาแค่ 30 หลังมื้อนี้
พอดีมันค่ำ
ครับ 30 หลังมันค่ำแล้ว
บ่แล้ว
ออกโต้ซ่าแน่มื้อนี้ก็เลยใส่แค่ 30 ครับ กำลังพอดีส่ำนี้ บ่ต้องเมื่อยแฮงครับ บ่ต้องยุ่งยากแฮง
มันมืด
มันมืดนะครับ
มันไต่เบ็ด ไต่บ่เห็นหุงคือแต่เก่าเลย
มันเท่าใด เท่าใดเย็นนี่ เซียน
โอ้ย ไปลงไปผมก็ยาวเลยแหละ
บ่ อันเท่าใด อันอายุเท่าใดเย็นนี่ เซียน
70 กว่า
โอ้โห
70
นู่นนะครับ โชว์กล้ามนะครับ คุณตาแจงนี่ ตั้งแต่ผมเห็นเป็นเด็กน้อยก็เป็นจังซี่ล่ะ คาแรคเตอร์เพิ่น สิแก้แต่เสื้อ เฮ็ดเวียกก็แก้เสื้อ นี่คือบรรยากาศยามแลงครับ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดนะครับเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ บ่เห็นตัวปลาดอก แต่ว่าได้บรรยากาศเนาะ ไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ วันนี้
มันก็ใส่แล้ว นั่นยามเบ็ดอยู่
ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ว่าสิลงไปพุ่นไหน